สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร เปิดเผยข้อมูลว่ายังตรวจพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มียอดผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่จำนวน 140 ราย อยู่ระหว่างรักษาตัวที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามรวม 80 ราย หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว 67 ราย รอผลตรวจอีก 76 ราย มีเสียชีวิต 2 ราย ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาด องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนำโดยพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายสุบินศรีบุษกรรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนำเจ้าหน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 บริเวณจุดเสี่ยงพื้นที่หมู่บ้านชุมชนวัดและโรงเรียนในเขตพื้นที่ตำบลปากทางอำเภอเมืองพิจิตรสำหรับน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 เป็นสารทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคที่สกัดจากน้ำมันมะพร้าวและสารประกอบออกไซด์มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสและเชื้อราได้ถึง 99% มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติเป็นมิตรต่อผู้ใช้และสัตว์เลี้ยงเป็นมิตรต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมทางด้านพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้เผยว่าทางสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรได้ตรวจพบผู้ป่วยในพื้นที่หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 16 ตำบลหนองปลาไหลอำเภอวังไซพูนและหมู่ที่ 8 ตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองพิจิตรจึงได้จัดส่งเจ้าหน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วไปทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นการด่วนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและเชื่อมั่นแก่ประชาชนในพื้นที่ที่พบผู้ป่วยรายใหม่นอกจากนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรร่วมกันลงมือประกอบเตียงกระดาษจำนวนอีก 60 เตียงเพื่อนำไปเสริมให้ผู้ป่วยโรคโควิด -19 ใช้ภายในโรงพยาบาลสนามบริเวณอุทยานบัวบึงสีไฟจากเดิมมี 144 เตียงรวมเป็น 204 เตียงทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามที่อาจจะเพิ่มขึ้นได้ขณะที่บริเวณที่ว่าการอำเภอสามงามองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรร่วมกับเทศบาลตำบลสามงามและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอสามงามได้จัดโครงการชาวพิจิตรรวมใจต้านภัยโควิดไปด้วยกันโดยมีนายปุญญวัฒน์เรืองวิจิตรรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนายพิทักษ์เกียรติพงษ์พันธ์รักษาการนายอำเภอสามงามและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนำเจ้าหน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรทำการฉีดพ่นบริเวณสถานที่ราชการที่มีประชาชนมาติดต่อราชการจำนวนมากเช่นที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจสำนักงานที่ดิน รวมทั้งได้ทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อดังกล่าวบริเวณอาคารร้านค้า ตลาดสดเทศบาลตำบลสามงาม รวมทั้งหมู่บ้านชุมชน ในเขตเทศบาลตำบลสามงาม พร้อมกับจัดรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่รณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันป้องกันโควิด -19 เช่นหมั่นล้างมือบ่อยๆให้สะอาด สวมใส่หน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคมทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดรวมทั้งสร้างความปลอดภัยและเชื่อมั่นแก่ประชาชน ด้านนายพิทักษ์เกียรติพงษ์พันธ์ รักษาการนายอำเภอสามงามกล่าวว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 พื้นที่อำเภอสามงามที่ผ่านมา ถือว่าเป็นที่ที่มีผู้ป่วยมากเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัด แต่สถานการณ์ขณะนี้ลดน้อยลงเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีการร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี
อำเภอสามงามเองเนี่ยก็ถือว่ามียอดผู้ติดเชื้อจำนวนมากที่สุดของจังหวัดพิจิตรนะครับก็มีผู้เสียชีวิต1รายจากวันที่ 11 มานะครับจนถึงณปัจจุบันก็ยังไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังมีผู้ที่ถูกกักกันตัวที่สถานที่กักกันตัวของอำเภอสามงามนะครับที่แชมเปญวิวเนี่ยยังมีอยู่อีก3ราย นะครับแนวโน้มถือว่าตอนนี้สามงามเนี่ยดีขึ้นมากนะครับก็โดยด้วยความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลสามงาม ที่ทำการปกครองอำเภอตลอดจนองค์กรปกครองท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับในการปฏิบัติงานในการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับในพื้นที่เองเนี่ยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโควิดนะครับก็ได้รับ ความ ร่วมมือจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรโดยท่านพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรพร้อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็ในส่วนของเจ้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่านนะครับก็มีการมาช่วยเหลือนะครับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับสถานที่เสี่ยงนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงของหมู่บ้านต่างๆที่เกิดสถานการณ์ขึ้นชาวอำเภอสามงามทุกท่านนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมทีมงานทุกท่านณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน